สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับคุณทรง คุณทรงวันนี้พบกันในชุดสีหวานนะสีชมพู
โอ้
อ่ะดูเหมือนว่าพี่บุญส่งจะใส่หนานะ
นะก็ใส่เนื้อบอกใส่เยอะใส่ไปเรื่อยๆ
เนี่ย ทำไมถึงใส่เยอะๆล่ะ
ก็อยากได้ปุ๋ยนะดำๆอ่ะ
ปุ๋ยดำๆคือปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยมะพร้าว
ปุ๋ยมะพร้าว
พร้าวปุ๋ยแป้งวางแป้ง
เพื่อเพื่ออะไรอ่ะเอาตัดสูตรให้หน่อยเนี่ยเพื่ออะไรครับ พลิกพลิกขึ้นมาให้ดูหน่อยอ่ะเพื่ออะไรดำๆนั่นน่ะ อ่ะเพื่ออะไรครับ
เนี่ยปุ๋ย <laughs> ทำ
เขาบอกว่าไอ้ขุยมะพร้าวอ่ะเวลาเขาจะเอาไปปลูกผักอ่ะ
ครับ
หรือไปปลูกต้นไม้อ่ะมัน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 ซับน้ำหรือมันมันชื้นมันอมน้ำดี
ครับ
แต่ที่เขากลัวกันก็คือมันมีแทนนินอ่ะก็คือฝาดฝาดอ่ะรสฝาดอ่ะ ไอตัวฝาดอ่ะมันมันทำให้การงอกไม่ค่อยดี การเจริญงอกงามอ่ะนะเขาคล้ายๆกับว่ามันไปเป็นตัวที่ทำให้หยุด ช่วงหนึ่งไม่ใช่ว่าหยุดตลอดหรอกหยุด คล้ายๆกับว่าช่วงที่มันกำลังเจริญเติบโตเนี่ยถ้าไปเจอไอ้ตัวฝาดๆเนี่ย พืชมันก็จะ โตช้าประมาณนั้น ทีนี้วิธีการใช้เขาก็เอาไปไหนอะเอาก่อนที่เราจะปลูกแล้วก็เอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำกันใช่ไหม
ครับ
สังเกตไหมเมื่อก่อนพี่ส่งจะปลูกต้นไม้อะไรเอา
ต้องแช่น้ำต้องไปนั่ง
ขุยมะพร้าวแช่น้ำ
แช่น้ำก่อน
กาบมะพร้าวแช่น้ำก่อนสองสามวันเนาะ
ครับ
แล้วก็จนมันอมน้ำแล้วถึงเอาไปใช้แต่นี้เป็นไงเรา แช่บ่อหนอนเลย
แช่บ่อนอนเลย
รดน้ำใส่เศษอาหารหนอนกินหนอนขี้
ฉีดน้ำด้วยนี่นะเพราะเป็นผมฉีดน้ำด้วย
อ่าแล้วมันก็เหมือนได้แช่น้ำด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับต้องฉีดน้ำด้วย
หนอนกินแล้วก็หนอนก็ถ่ายมูลออกมามูลหนอนก็ปนกับขุยขุยมะพร้าวใช่ไหม
ครับ
แล้วมูลหนอนมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็ไปปนกันกันกับขุยมะพร้าวก็กลายเป็นสี สีอะไรพี่ทรง ตอนแรกกับขุยมะพร้าวสีอะไรสีแดงแป๊บเดียวสี
สีแดง ดำนี่ออกแล้ว
ดำ นะ ก็ก็เหมือนเดิมนะจริงเมื่อก่อนพี่ส่งมาเนี่ยสีขาวสีแดงใช่ไหม
ครับ
พอมาจับบ่อหนอนบ่อยกลายเป็นสี
ดำ
สีดำทำไมอ่ะ จุลินทรีย์มันจับผิวเหรอ หรือเปล่า งั้นถ้าเกิดออกจากบ่อไปก็ขาวอะดิ
ไม่ขาวอันนี้ไม่ขาวนี่ดำ
ไม่เจ้าของนะเจ้าของน่ะ
เจ้าของก็โอ้แดง
แดงไม่ถ้าออกจากหนอนไปจะขาวนะ
ครับ
อืมนี่นี่ดำเพราะว่าจุลินทรีย์มันกินผิวหรือเปล่าจริงไหม
ครับ
อืมอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยในเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวมันมันไต่ออกมาทำไมเนี่ย มันไต่มาทำไมครับอายุอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ตรงนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่ส่งบอกหน่อยดิ
ไหนนี่นะ
ไม่เจ้าของนะอายุเท่าไหร่
โอ้ของห้าสิบนึกว่าหนอนว่ะ
โอ้ แล้ว
หนอนบอกห้าสิบว่าตาย
ไม่ถามว่าหนอนเนี่ยอายุกี่วัน
โอ้ อันนี้ก็ ถึงเดือนยี่สิบกว่าวัน
เป็นยังไงนะ
ยี่สิบ
โอ้ยใช่เหรอ
ไอ้กันนี่ยี่สิบ
ยี่สิบวันเองเหรอ
ครับ ก็ยังมันยังไม่ถึงสิ้นเดือนควรเลยยังไม่ยังไม่แก่ยังไม่ออกครับ
อ๋อ แล้ว ปกติแล้วเราเอาไว้ในบ่อนี่กี่วันนะครับ
ประมาณไอ้บ่เดือนเดือนนี้ก็มันก็หม้อตายออกมันก็กินมันก็หยิบก็ตายไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้
ไอ้นี่ถือว่าอ้วนหรือว่าไม่อ้วนเนี่ย
วันเริ่มมันละ
ไม่คือคือคือเหลือแต่กระดูกแค่เจ้าของอ่ะ
หัวเสมอมัน โอ้แต่ของก็เป็นไรแต่ขอให้นอนกินอิ่มวิ่งไปหาแต่ วิ่งไปหาแต่มันกิน
อ๋อ
เอาวะก็ใส่ปลาวันนี้ก็เอาวะก็แป้งวันนี้ก็ใส่ปลา
เออแล้ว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 เป็นเป็นไงไอการให้อาหารเนี่ยช่วงแรกเราให้อะไรก่อน
ให้ แป้งก่อนแป้ง
ให้แป้งก่อนไม่ใช่หรอกเราให้ไอ้ไส้ปลาก่อนไม่ใช่เหรอ
เออแป้งแป้งร้อนแล้วก็ที่นี่มาแล้วก็ให้ใส่ปลา
เออพอโตนิดนึงอาทิตย์หนึ่งก็ให้ไส้ปลา
ครับ ครับอาทิตย์หนึ่ง
แล้วไอ้ขุยพร้าวนี่ใส่ช่วงไหนอะ
ช่วงเวลาช่วงที่ว่าให้นี่ให้ แป้งครับ
ในเปิดตรงนี้ให้ดูหน่อยตรงกลางเนี่ยบ่อกลางเนี่ยคุยขึ้นมาให้ดูหน่อยนี่นี่นั่นแหละนั่นแหละ
นี่นะ
อ่าให้เห็น มันมันมันอุ่นไหมตอนนี้
อุ่น
อุ่นเนาะ
ครับไม่ร้อนแต่อุ่น
มันจะมีความร้อนนิดนิดอ่ะ
นิดนิด อยู่ได้พอ
ถ้าร้อนมากมันก็ตายนะ
ร้อนมากมันตายไม่มีตายนะ
มันอบมันมันตายนึ่งมันนึ่งถูกนึ่งอ่ะ
มันไม่มี
แต่ว่าอันนี้เรากำลังพอดีแต่ถ้าลดน้ำก็แฉะก็ไม่ได้ไม่ได้มันหนี
พอดี รถแบบพอดีพอดีเพราะนะมัน
อ่า ก็นี่คือการเราปรับปรุงใช่ไหมปรับปรุงวัสดุปลูก
ครับปรับปรุง ครับแล้วก็ให้
ถ้า ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้มันก็เป็นไงครับ
มันก็ไปอยู่มันก็นั่นมันก็
มีแต่เศษอาหารเนาะ
มันก็เศษอาหาร
มันก็จะเปียก
เยอะ
มัน ชื้นชื้น แฉะแฉะใช่ไหมแต่นี้เราจะไม่แฉะใช่ไหมเราจะเลี้ยงเพื่อเอาไอ้ขุยมะพร้าวนี่ไปเป็นวัสดุปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวไปผสมกับอะไรนะเปลือกปู
ครับ ปู
เปลือกกุ้ง
กุ้ง
แล้วก็ตัวดักแด้ที่มันมันตายแล้วอันเนี้ยคือมันมันโตตัวตัวดักแด้
ที่เอาปอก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 
แล้วก็ตัวไอ้ตัวอะไรอ่ะตัวเต็มวัยของมันนะ
ครับ
ที่เป็นแมงบินอ่ะก็มาตีผงแล้วก็คลุกกัน เป็นวัสดุปลูกเนาะ
ครับ
เอาไปให้ไส้เดือนกินได้ก็ก็ได้นะอันเนี้ย
ได้เลยผมเอาไปให้ท่านเรียนเรื่อยๆครับ
เออให้ไส้เดือนกินเป็น bedding ไส้เดือนต่อ เสร็จแล้วก็พอไส้เดือนกินปุ๊บก็โตดีนะ
ครับ
แต่ถ้าลำพังขุยพร้าวไส้เดือนไม่กินหรอกแต่ถ้าเอามาปรับในบ่อหนอนแล้วไส้เดือนมันกินเพราะว่ามันไปซับเอาแป้งซับเอาเศษอาหารมาแล้วไง นี่เป็นการปรับปรุงวัสดุอ่าเหลือใช้ที่ให้มีประโยชน์ใช่ไหม
ครับ
เราเราได้ได้พื้นที่ได้อะไรแล้วก็ ก็เอาไป ตามช่องทาง นี้คนที่ทำตัวนี้แล้วจะทำให้มัน มีรายได้ก็คือต้องแนะนำให้เลี้ยงไก่ไก่ไข่ด้วยนะ ไก่ไข่ไก่บ้านไก่อะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เอามา ตัวเนี้ยเป็นตัวลดต้นทุน จริงเรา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 ก็อยากสอนนะอย่างไข่เนี่ยอะ ตัวแมงบินสีดำๆเนี่ยมันบินสี่ห้าวันแล้วมันไข่ ไข่กี่วันพี่บุญส่ง ไข่วันเดียวนั่นแหละเนาะตัวนั้นอ่ะ
ไข่วันเดียวครับ
แต่แต่ไข่มันมีอายุอยู่กี่วันนะ
ไข่มันหมดกับสามวันสามวันมันจะออก
ไข่มันมีอายุประมาณสามวันถูกไหม
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอามาลงตรงไหนนะนู้นมาลงตรงไม้ตรงนู้นนะลงตรงไม้ตรงนู้นนู่นตรงไม้ตรงนู้นหลังพี่บุญส่งนู่นเสร็จแล้วก็เอามาวางลงบ่อ
ไม้
พอวางลงบ่อปุ๊บ ก็สิบวันก็ ใส่ไส้ปลาเนาะ
ครับ
ไปเอามาจากตลาดสดจากนั้นก็หนึ่งเดือนก็เป็นแบบนี้นะ
ครับ
หนึ่งเดือนเป็นแบบนี้ ก็ พอพอผ่านจากนี้ไปอีกยี่สิบวันไปดักแด้แล้ว
โอเค
เออจากนั้นก็กลับไปวนไปบินอีกแล้วบินแล้วก็ไข่อีกแล้วเนี่ยเนี่ยคือมันวนอยู่อย่างเงี้ย นี่ของเราก็มีอย่างนี้อยู่ตลอดบ่อเนี่ยมีอยู่ตลอดเลย ในบางคนที่ติดตามดูก็ ของเราไม่ไม่ไม่ได้ทำเล่นหรอก ทำจริงนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าอัปเดตให้ดูว่า เอ๊ะมันจะอยู่ได้ไหมโรงหนอนเนี่ย เลี้ยงหนอนเนี่ยมันจะอยู่ได้ไหมคุณจง
อยู่ได้
อยู่ได้เนาะ อยู่ได้แล้วมีรายได้หรือเปล่าครับ
มีรายได้เขาสั่งมาเลยเขาสั่งเยอะเขาสั่งปุ๋ยนี่เลยนะครับนี่
อ๋อสั่งปุ๋ยอันนี้เนาะเสร็จแล้วก็แต่ตัวหนอนเราไม่ขายนะ
สั่งปุ๋ยนี่ แน่นอนครับ
เราสงสารมันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เราก็รอให้มันตายเสร็จแล้วก็ วนเวียนในชีวิตเราเอาซากมันไปใช้ดีกว่าเนาะ
ครับ
เอาซากมันไปใช้ส่วน ส่วน คนจะเอาไปใช้ลักษณะไงก็แล้วแต่ธุรกิจของแต่ละแต่ละคนก็แล้วกันนะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาทำแบบไหนยังไงกัน อ่า โอเคพี่บุญตรง อ่าวันนี้ก็ฝนตกแล้วเนี่ย อ่ะฝนตกแล้วยังไง
มียากัน
ฮะสวัสดีครับพี่บุญตรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาไปดูนั่นหน่อยไป นี่อุตส่าห์สวัสดีไปแล้วเนี่ย อะไรครับ ไส้ปลา
ตาครับอันนั้นปวด
นี่ไปไหนก็ไม่ได้นะเนี่ย
ไปไหนก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่แต่นี่แหละ
ก็ไม่ไปไม่ได้ดิก็เป็นขาเขาแล้วอ่ะ
หาก็
ตอนแรกก็อยากจะได้ก็ไปหาเขาวิ่งไปหาเขานี่นี่เขาหลงรักเราซะแล้วสิ
หลงรักแล้ว
ก็เราเป็นคนเก็บขยะให้เขาอ่ะเก็บขยะอาหารพวกนี้ให้เขาเขาก็ต้องรักเราเลย
ครับ
ทีนี้ลำพังขยะเศษอาหารบ้านใครบ้านมันนะแต่ส่วนใหญ่อ่ะบางคนเนี่ยมีอยู่ถุงเดียวก็ไปโยนถังขยะนะเหม็นนะ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเศษขยะไม่มีเล็ดลอดออกไปข้างนอกเลยนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีตัวกินอยู่ในนี้ไงแล้วเราจำเป็นต้องหาอาหารให้เขาเยอะๆไง
นี่ เนี่ยเก็บไม้นี่เนี่ยส่วนมาก
และนี่ยังไม่พอนะ
นี่แหละมันอย่างเงี้ยร้องไห้เป็นตัวก็ให้เป็น
เออแต่ไม่ยังยังยังไม่แค่นั้นนะพี่ส่ง ขยะในบ้านเราไม่พอใช้ก็แล้วกันแหละขยะอาหารอ่ะจำเป็นต้องไปเก็บบ้านคนอื่นมาด้วยไง
ไม่พอ ครับ
เก็บบ้านคนอื่นก็ยังไม่พอนะต้องไปเอาตลาดสดเลยแหละ
ตลาดสด
นี่ แต่ว่าถ้าใครไม่มี บ่อเลี้ยงแมลงวันลายอย่างเราเนี่ยนะคุณเอามาหนึ่งหนึ่งคู่ถังเนี่ยเน่าทั้งบ้านนะ
เน่าเหม็น
เหม็น
แต่ที่นี่ไม่เหม็น
แต่ของเราเนี่ยเลี้ยงเออมันมีตัวกิน
ตัวกิน
ถ้ามีมัน
ถ้าเรามาวางไว้เฉยๆนี่เหม็น
อ่า ปลาวางเฉยๆอยู่ไม่ได้เราเหม็นเรา
อยู่ไม่ได้เหม็น
เหม็นเน่าเหม็นอะไรแต่นี้มีตัวช่วยกินกินแล้วเป็นไงครับ กินแล้วก็ ขายมูลออกมาขี้มันก็ไม่มีแล้วไง
ครับ
เออขี้มันเป็นอะไรอ่ะคอมโพสเป็นปุ๋ยเป็นอะไรของมัน อันนี้ก็คือประโยชน์ของการย่อยขยะอินทรีย์ที่ทาง
ยังไงก็เจ็บเราก็เจ็บมานี่ถุงก็ทิ้งใส่ไงเราหน้าที่เก็บเก็บอย่างเดียว
อ่าเรามีหน้าที่เก็บ แล้ว ภูมิใจไหมครับที่ได้ทำอาชีพแบบนี้
ภูมิใจครับทำความสะอาดความอะไรเขาเขาก็เห็นหน้าเรา
โอ้เจ้าของปกติเป็นคนสะอาดไหมครับ
ครับโอ้ก็สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง <laughs> แล้วแต่เป็นบางวัน
แม่แต่ว่าเราก็สะอาดแล้วล่ะจิตใจเราสะอาดแล้วล่ะเพราะว่าเราทำความสะอาดให้บ้านให้เมืองด้วยไงใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้ก็เชิญชวนนะพี่ส่งเชิญชวนเพื่อนๆหลายๆคนว่าเอ๊อยากจะเริ่มลังเลไหมหรือว่าจะทำได้เลย ทำได้เลยไหมพี่ส่ง
ทำได้เลยตลอดเลยลองเรา
อืม ทำได้เลย
ลองใจรักใจอะไรก็ทำได้เลย
บอกฟรีและบอกหมดอะเนาะ
ครับบอกหมดไม่หวง
บอกให้เลยมาได้เลยแล้วก็แจกด้วยใช่ไหม
ครับ
รถแรกแจกแถมไปทุกอย่างแหละ
ครับ
อ่ะ โอเคครับสวัสดีครับพี่สองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ